สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกพลับพลึงบานค่ะ ช่วงนี้ฝนตกๆนี่พลับพลึงที่บ้านเราบานกันเยอะมากๆเลยนะคะ ดูนู่น มีหลายแบบเลยอยู่ในดงนี้ ตัวนี้เป็นสีขาวแล้วก็มีลายเส้นสีชมพูจางๆตรงกลางกลีบดอกนะคะ น้องชื่อ Crinum Digweedii ค่ะ สวยหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกดอกพลับพลึงอยู่บ้างสะสมกันเยอะไหมมาพูดคุยกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวบานเย็นนี้นะ นี่ ช่อนี้ อันนี้ช่อนี้ คนละช่อกัน พลับพลึงที่บ้านเรานี่ปลูกแดดจัดเลยค่ะ เนี่ยกอแน่นเลยนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้โทรกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0814007137 นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ